สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังก็แม่
เมนู ขัวไข่ ใส่สมองขัวไข่ใส่น้ำมันจักหน่อยเพราะว่ากัน กระทะไหม้อ่า
สมองนี่เป็นสมองยังแม่
สมองงัวจ้ะขัวเลยพอคนเลยเด้อ
สมอง
คนเลย
อยู่นี่เมนูอยู่ร้านก็มีครับผม
อ่ะคนเลยพอคนเลย
ถ้าอยากอะ
อื ม
โทรมาจังหน่อยครับผม
น้ำปลา ใส่เลยจ้ะ
น้ำปลาแดก อ๋อ
อ่ะพ่อ
เอาเทศเลย
ตะไคร้หอมแดง กระเทียมพริกซอย
พริกปาด
ใส่เลย
โอ้ย เอา
น้ำปลา
โอ้ยมันสิเข้มเลย
อืม บ่มีเค็มบ่มีเค็มบ่มีเค็ม
ของปรุงของแจกก็ใส่ตอนนี้แหละครับผม ตอนนี้แหละ เอาตรงมันที่จะ นี่ดูๆครับผมเพราะว่าไว้ สมองติดกระทะ ทุบไข่เถอะเอาใส่จะฟองไหม
สี่ฟอง
สี่ฟอง
จ้ะ ขัวเลยพ่อ
โอ้เปลือกไข่ก็มีเลย
ฮะ
เปลือกไข่ก็มี
มันก็ต้องแถมมั่ง
เอา ต้องพยายามคั่วให้เพิ่นค่อย
ขัว อืม
ใส่ไฟอ่อนๆนะครับไปเรื่อยๆ
ขัวแห้งๆเลยเด้อพ่อเด้อจ้ะ นั่นละอือหือเป็นตาแซ่บ อืม เกลี่ยไฟขึ้นให้อีกเออ ขัวจนแห้งพุ่นละ
เริ่มนี่แล้วครับผม
นี่เริ่มแห้งแล้วโอ้โหหอม
เริ่มแข็งแล้ว
อืม นี่ละของแซ่บ
โอ้ยแต่สมองก็อย่างเดียวนี่ก็แซ่บแล้วครับผม
เอ้ามัน
มาแถมมันเอาไข่ใส่อีก
ต้องเพิ่มความหอมความมันอีกพ่อกลัวเลยมันจังสิสุกเสมอเออนั่นล่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะอืม
ก็ถึงว่า
จังซี่แหละยายน้องเคยกินแต่น้อยแซ่บหลาย
ผักเขาบ่ใส่เลยบ่
บ่ต้องใส่เพราะว่าหอมแดงใส่แล้วตะไคร้ใส่แล้วจ้ะ
บ่ เอาเอาจังซี่เลย
แม่นจ้ะ
ผู้ชมทางบ้านกัน ใครมีสมองก็ไม่ได้ครับผมคันบ่มีก็คั่วไข่ซื่อๆก็ได้
แซ่บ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 
เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับผม
นี่ละสูตรเด็ด สูตรเด็ด
บ่ติดกระทะ
นั่นละมันจึงสุกเสมอพอ อ่า อ่ะ ปิดไว้กันอ่ะ
เอาปิดไว้ก่อนบ่
เออเดี๋ยวปิดไว้ก่อน อืม
เอา เอาปิดไปจักหน่อยกันครับผม
นี่ละ
ฝาหม้อเฮาก็บ่มีเนาะ เดี๋ยว
อืมอ่ะแขนอันตันเลยบัดเนี่ย
แกนอันตัน
อืม อือหือ
สุดยอดสุดยอดความหอมอ
หอม แม่นื
ม นี่ละของแซ่บ
แต่มาชิมเบิ่ง
ของแซ่บของแซ่บ
ชิมมันสุกแล้วบ่น่ะ
สุกเรียบร้อย
จางแม่จาง
จางบ่
จาง
เอา น้ำปลาร้าลงเลย
โคตรอัพเขามานี่ลูก ใช้ ใช้น้ำปลาแดกแล้วบ่
ใส่เรียบร้อย
เติมแล้วมาเพราะเมื่อกี้มันจาง
จ้ะ
อ่า
อ่า
โอ้ยจิ้มอีกทีนึงก่อน
สุดยอดแล้วไป
พอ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 ี่
น ไป
พอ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 
ไป แคนแล้ว
โอเค
หาหมองกินได้เลยบัดนี้
อ่ะมากินข้าวบานครับผม
มาบัดนี้ กินข้าวแลงกินข้าวแลง
โอ้โห
<laughs> อืม
นั่นยังว่ามันยังหอม
หอม ยึด <laughs> โอ้ย
หอมสมอง
อืม สุดยอด
แซ่บครับผมเฮ็ดตุนนี่แซ่บ อืม ข้อสำคัญต้องเฮ็ดแห้งๆครับผม แห้งๆ
สุดยอดเลย
จะไป เฮ็ดเปียกๆกลัวใจ
มันหอมไข่
กลัวกลัวจะเย็นๆ
อืม แม่นจ้ะ
กลัวจะเย็นๆ กลัวจนน้ำของสมองเนี่ยออกเบิดเลย ที่เป็นผงเลยเห็นมั้ย โอ้แซ่บแซ่บแล้ว
อืม นั่งเอาบรรยากาศใส่ห่ม ห่มบักตะคบ <laughs> เย็นเย็น คุยเอาพ่อ
ก็ยังไงคำเนี่ย
อืม
นี่ครับผม กันไปจะกินกับนี่มากครับผม ทักมาก่อนหนึ่งมื้อ
คุย อืม
เอาไปมาดีกว่าหมก หมกก็แซ่บอีกแบบนึงแต่อันนี้ก็แซ่บแบบนึงคือเราคั่วไข่
หอม จ้ะ แม่น
อืม
อืม สุดยอดเลย
อืม มันได้
อืม
มันได้อรรถรสอีกแบบนึง
แม่นพ่อ
อืม อืม
อืม ขนาดแมงวันยังอยากนำเลย <laughs> คุยคำยังไง
มันได้ความมันของไอ้
อืม
ไอ้สมอง แล้วก็ ไข่นี่มันเฮ็ดให้นี่ เป็นเนื้อเดียวกันเลย
จ้ะ อืมครับ
อืมเฮ็ดให้เด็กน้อยกินได้เราบ่ต้องใส่พริกออก
ถ้าเราบ่ใส่น้ำมัน มันสิติดกระทะแล้วก็สิบ่หอม มันสิคาว เนื้อหอม
ใส่บ่
กินคือเราเจียวไข่แล้วเนาะพ่อเนาะ
มา แต่เราบ่ใส่หลาย
อืม แซ่บพ่อ
อืม มันนุ่ม
เด็ดก็เด็ดก็หมกอีกเนาะพ่อเนาะ เนี่ยได้เมียขยัน หาเมนูมาฝากพี่ฝากน้องเด้ อืม
อืม แซ่บครับผม
บักพริกบ่ต้องตำ
หั่นเลย
จ้ะ อืม จ้ะ
เอาละครับผมเฮ็ดให้เบิ่งครับผมเฮ็ดให้เบิ่งกินให้เบิ่ง รับรองมากินได้แน่นอนเมนูนี้ เป็นเมนูแบบบ้านๆเราที่ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บนะ
แซ่บแซ่บแซ่บคัก
อืม เพราะว่าเป็น คือไข่นี่
<laughs>
สมองอันนึงนี่เราสามารถที่จะ ใส่ไข่จักสี่หน่วย เพราะว่าให้เนื้อไข่นี่เข้าผสมกับสมองปั๊บเนี่ย พอเราร่วนไปร่วนๆไปไข่มันก็สิแห้งไปเรื่อยๆแม่นบ่
จ้ะ
มันก็สิปนกับสมอง ความความแซ่บความนัวนี่มันสิเกิดขึ้นทันที
หอม
เอาล่ะครับผม มื้อนี้ คั่วสมองใส่ไข่เนาะ
จ้ะ
แซ่บๆเอาละครับผมรับเมนูนี้ฝากแนะนำด้วยเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดวิถีอีสานเฮา
จ้ะ
อย่าถิ่มเรียบฝาสองตายายด้วยครับผม
จ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกันนะจ้า
สวัสดีครับผมอยู่ดีมีแฮงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ของแซ่บ